กุมภาพันธ์ ซ้ายมือบัวขาวป.พิสิฐเชษฐ์ขวามือ Cerry ส.วานิชที่เวทีราชดำเนิน กางเกงสีน้ำเงินครับยอดนักชกจากขอนแก่นแต่ว่ามาดังที่เมืองชลก็เลยได้ฉายาว่าฉลามดำ Cerry ส.วานิชอดีตแชมเปี้ยนรุ่น130 ปอนด์นะครับของลุมพินีกางเกงสีแดงนั้นแชมป์หงตัวที่9ครับ ยอดมวยจากเมืองโคราชอายุ 20 ปีครับบัวขาวป.พิสิฐเชษฐ์นี่น้ำอ้อยเมืองชลครับโปรโมเตอร์กรรมการ อาคมบำรุงโลกครับสับมือว่าชกได้1และ2รวมกันขึ้นมากางเกงสีแดงครับสดเหลือเกินครับได้เปรียบ 5-3 Cerry ก็ปักแหมแบบเกรกนอร์แมนครับฉลามแต่ว่าเกรกนอร์แมนนั้นเป็นฝรั่งเป็นฉลามขาว Cerry จากขอนแก่นเป็นฉลามดำคนกลางยืนกลางเมื่อสักครู่เสียเคียงเมืองชลครับหัวหน้าค่ายป.พิสิฐเชษฐ์แหมวางแข้งซ้ายหมายก้านคอเลยครับ โอ้โหบัวขาวเล่นของสูงไฟสูงเหลือเกิน Cerry วางแข้งตบตบมาโอ้โหมาเป็นชุด แหมขึ้นมานี่ผู้ชมให้ได้เปรียบ 5-3 ครับสดจริงๆครับบัวขาว เป็นน้องชายแท้ๆของพนมรุ้งศิษย์สวปนะครับ จังหวะฝีมือนี่ย่างเข้ายกที่2แล้ว Cerry นั้นใหญ่กว่าหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักธรรมชาติของแกครับบัวขาวก็เรียกว่าน้ำหนักเบ่งขึ้นมาหน่อย แหม Cerry ถูกถีบหมุนเลยครับ วางแข้งซ้ายทีหนึ่ง Cerry เดินแล้วครับฉลามดำ อ้าวเตะลมซะก่อนเตะลมนี่ไม่ได้คะแนนโดนแข้งซ้ายมาเดี๋ยวนี้นี่บัวขาวนี่แน่นขึ้นนะครับอาวุธไม่ใช่เป็นไก่จิกแบบพี่ชายแล้วเมื่อก่อนนี้อาวุธแหมเบาเหมือนไก่จิกเดี๋ยวนี้หนักแน่นเอาแล้วครับไถนา วางแข้งโอ้โหเกือบตกเวที อาวุธหนักขึ้นครับแหมเริ่มแน่นแล้วยกที่2หมดไปแล้ว กลับมาดูภาพช้าครับ Cerry ทีบหนีออกมาได้ครับบัวขาววางแข้งโอ้โห แหวกกาดถึงทัดดอกไม้เลยครับ ต้องถอยเลยครับ วางแข้งเบิ้ลแข้งดึงหลบอีกแม่ค้ากำไรเกินควร คุณน้ำอ้อยโอ้โหอย่างกับนักร้องลูกทุ่งครับแฟนมวยประทับใจในฝีมือการประกบมวยวันนี้ครับเป็นโปรโมเตอร์ ก็เลยมีพวงมาลัยอยู่นี่ทางฝ่ายของคุณยงยุทธบุญถนอมก็มาสอน Cerry คุณน้ำอ้อยนั้นสอนทางบัวขาวเพราะว่าบัวขาวไปซ้อมอยู่ค่ายของคุณน้ำอ้อยนะครับเมืองชลจิรพันธ์ ยกที่3ครับหมดยกที่2ก็ 5-3 เหมือนเดิมครับกางเกงแดงคลิปขาว ไถเลยครับเอาละครับ Cerry ใหญ่กว่าหนากว่านะครับ Cerry ยันไปทีหนึ่งวางแข้งไม่โดนปลายเท้าบัวขาวเล่นเชือก ใจเย็นด้วยครับวางแข้ง ถีบซะอีกทีหนึ่งอาวุธนี่แพรวๆจริงๆครับ แล้วตอนหลังนี่เริ่มจะเน้น แรงขึ้นครับ โปรดสังเกตจรของ บัวขาวป.พิสิฐเชษฐ์ครับแหมจรยังกับพี่ทองเจือเลยครับยาวมากเป็นนักมวยจรยาวที่สุดในเมืองไทยในขณะนี้ทีเดียวสำหรับบัวขาว วางแข้งแหม มวยคู่นี้ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับชกกันเมื่อวานนี้เองครับคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ผู้ชมเนี่ยแหมฮือฮากันกลับบ้านนี่เสียงแหบเสียงแห้งถามว่าไปไหนมาที่ไหนได้ล่ะไปเชียร์มวยคู่นี้ครับคิดว่าไปร้องเพลงคาราโอเกะถีบโอ้โหถีบ ถีบยอดอกหงายท้องไปเลย เดินแล้วครับชักโมโหแล้วก็โดนถีบแล้วโมโหครับ Cerry เอาละครับเดินเร็วแล้วเอ๊ะถีบผมได้ยังไงน้องน้องก็อายุ20เท่านั้นเองพี่24แล้วมาถีบให้หงายเก่งอย่างนี้ได้ยังไงแค้นแล้วครับ แค้นของฉลามดำเดินแล้วครับ เดินเร็วขึ้น จังหวะฝีมือไม่กลัวแล้ว เจอมวยจังหวะฝีมือต้องเดินให้เร็วครับคู่ต่อสู้จะได้ไม่มี เวลาไม่มีพื้นที่ วางแข้งแล้วคืนแข้งมาเอาละครับกองเชียร์ของ Cerry บอกเดิน จิ้มวางไม่โดนอีก บัวขาววางแข้งแหมบัวขาวนี่วางแข้งแม่นจริงๆครับ ดันเอาไว้ไม่ให้กอด Cerry นั้นแหมขุนเข่าครับมวยเข่าอาชีพโดนถีบอีกแล้ว แหมสลับทำท่าจะถีบจะเป็นแทงเข่าอีก นิดๆหน่อยๆแกไม่ให้โดนเลยครับยกบังบ้างดึงตัวหลบบ้างบัวขาวนี่เหลือเกินจริงดูครับยกบังเอาครับคืนแข้ง ยกบังดูสิครับคืนแข้ง ต่อยเป็นสูตรเลยครับ วางแข้งอีก Cerry จะตุ้ยท้องวางแข้งเอาแล้วครับ Cerry เดินแล้ว Cerry นั้นมีลูกขยันกวาดล่าง ถีบเฉยๆครับ Cerry ดูครับเดินตลอดวางแข้งคืนแข้ง มวยคู่นี้นี่มีสิทธิ์ได้นักมวยคู่มวยดุเดือดประจำเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับจับตาดูให้ดีโอ้โหกระชากศอกคืนมาอีก วางแข้งอีกแล้ว ดูครับอาวุธนี่ Cerry เดินไม่ให้หายใจหายคอครับ ล็อกแล้วฉลามดำทำงานแล้วขุนเข่า อย่าให้ Cerry ล็อกเอาแล้วครับหลุดออกไปได้วางแข้ง มา วางแข้งอีก บัวขาวนี่พลิ้วครับ วางแข้งขนาดฉมวกเพชรยังไม่ไหวครับ ดูครับพอโยนเข่าปั๊บแกปัดดันเอาไว้ทีอีกทีหนึ่ง Cerry ทำยังไงครับเจอมวยสุดยอดจังหวะฝีมือโอ้โหวางแข้งวางแข้งอีกทีหนึ่ง วางแข้งอีกทีหนึ่ง Cerry โต้จิ้มหมัด Cerry นี่แกดื้ออาวุธด้วยนะครับแกเฉยๆครับโดนแล้วก็ยังทื่อเหมือนเดิม หมดยกที่3กลับมาดูภาพช้าครับยกบัง ลูกนี้โดนคืนทันทีครับซ้ายขวาเท่ากันครับ ยกบัง วางแข้งดูครับซ้ายขวาของบัวขาวนี่เท่ากันเลยนะครับ เจอมวยจังหวะฝีมือพลิ้ว footwork ดีนี่ต้องเดินเร็วครับต้องไม่ให้พื้นที่ไม่ให้เวลาครับ เหมือนฟุตบอลครับเจอบอลประเภทเชิงจัดเลี้ยงลูกเก่งนี่ต้องเสียบถึงตัวตลอดครับไม่ให้พื้นที่ไม่ให้เวลา คุณยงยุทธบุญถนอมเกี่ยวขาล็อกดัน นี่ครับยงยุทธบุญถนอมมาสอนทาง Cerry นี่ทางฝั่งของเมืองชนจิรพันธ์ครับสอนบัวขาว ให้ยกบังยกบังไง ให้ยกบังแทงบ้างบังบ้างคุณน้ำอ้อยก็สอนอย่างนั้น ยกที่4ครับสถานการณ์เริ่มลดลงแล้วครับจากบัวขาวได้เปรียบ 5-3 เหลือแค่ 5-4 แล้วเพราะเชอรี่เดินแรง 4-5 นี่เชอรี่มักจะแรงปลายอยู่เสมอครับ ต้นนั้นแหม ต้นไม่จัดครับแต่ว่าปลายแรงเหลือเกินเชอรี่เอาแล้วครับล็อกแล้วขุนเข่าฉลามดำทำงานแล้วครับ ดูครับกอดคอล็อกคอนี่ใช้น้ำหนักตัวโหนคอด้วยนะครับดูครับ ยังกับครีมปากตายเลยครับล็อกคอไว้เอาแล้วครับหมุนได้ไหม ต่างคนต่างล็อกกันแล้ว ยังไม่จะแจ้ง หมุน พยายามเกรงแขนจะหนีออกมาแล้วครับ ทางฝั่งของบัวขาวเชอรี่นะแหมถ้าล็อกได้แล้วแกล็อกสนิทจริงๆดูครับ เอาละครับดันออกมาได้วางแข้งเชอรี่เดินเชอรี่ชกมวยนี่ไม่เคยยิ้มนะครับ ไม่ทราบว่าตอนไปจีบสาวนี่จะยิ้มหรือเปล่าดูเดินเอาแล้วครับเมืองชนสั่งบอกสาดแข้งบัวขาว วางแข้งไม่เข้าซะแล้วเชอรี่แกเดินเร็ว ชนแล้วครับจิ้มหมัด เอาแล้วครับเดินเร็ววางแข้งด้วยโอ้โห ยกนี้ว่ากันว่าเป็นยกสุดยอดมหามันดูแลกแข้งกันสิครับ โอ้โหดูครับ แหมกรรมการนี่ต้องใช้เครื่องคิดเลขให้คะแนนเลยครับเร็วเหลือเกินออกอาวุธกัน ดันเอาไว้วางแข้ง หายใจทันไหมบัวขาวเชอรี่เด็กแกเดินไม่หายใจครับ ปล้ำอีกแล้ว เชอรี่แต่ตั้งแต่ชกมานี่ไม่เคยยิ้มนะครับดูครับดูหน้าตา วางแข้ง จิ้มหมัดจะกระตุกเข่าแล้วครับยังกระตุกไม่ได้บัวขาวยังแรงดันดีดีอยู่นะครับ ล็อกเอาไว้แนบ แหมเจอเชอรี่นี่ถ้าหายใจไม่เก่งหายใจไม่ทันจริงๆนะครับ เอาแล้วครับดูเชอรี่ครับ บัวขาวก็หมุนใช้เหลี่ยมเข้าสู้ วางแข้งไถแล้วครับไถแล้ว แหมมีตั้งกำแพงหน้าแม่เก่งมากวันนี้บัวขาวไม่ล้มครับตั้งกำแพงหน้าฟันศอกดักไว้แต่ Cerry สิครับเฉยมากครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินปิดจมูกเลยครับไม่ให้หายใจแล้วครับยกสี่ไม่ให้หายใจแล้วบัวขาว เอาแล้วครับดูครับ โอ้โหเชอรี่นี่แกชวนทะเลาะจริงๆครับนี่แหละครับที่เรียกว่าทะเลาะไม่เลิก ดูครับ ดูครับ ไปเรื่อยครับต้องให้บัวขาวออกแรงไปเรื่อยดูครับดิ้นก็ออกแรงนะครับวางแข้งดูเชอรี่ซะก่อนขอโทษครับโอ้โหยังกับหุ่นยนต์ทำไปทำได้ทำไปอย่าหมดแรงก็แล้วกันเอาละครับ ดูครับบัวขาวแหมวันนี้บัวขาวก็ฟิตมาดีเลยนะครับถีบเอาไว้แหมแต่ว่าชักก้าวขาช้าเตะชักเบาลงแล้วบัวขาวดูครับเอาละครับวางแข้งเบาลงเชอรี่ดูสิครับ จิ้มหมัดมาเป็นชุดมาเป็นชุดมาเป็นชุดโอ้โหดูครับ บัวขาวชักจะยกขาช้าแล้วครับเข่าน้ำหนักไม่มีแรงซะแล้วดูครับยกขาไม่ค่อยขึ้นแล้วดูเชอรี่ดูซะก่อนปลายยกแล้วครับเขี่ยข้างล่างเชอรี่เดินตลอดหายใจทันหรือเปล่าหมดยกที่สี่โอ้โหเชอรี่ โอ้โหต่อยมวยนี่ อย่าว่าแต่พี่เลี้ยงกองเชียร์เลยครับ คนภาคยังเหนื่อยครับดูวันนี้ ดูวางแข้งเฉยมากครับ โอ้โหดูครับบัวขาวเขาไม่ใช่เตะเบานะครับ ดูลากแข้งกันสิครับ ถึงใจคุณนายท่านผู้ว่าจริงๆครับออกอาวุธกันวันนี้ แม่แต่เชอรี่นี่เดินเหลือเกินครับ คุณน้ำอ้อย บอกบัวขาว แทงออกซ้ายบ้าง อีกยกเดียวก็บอกอีกยกเดียวหมดยกที่4ครับดูคะแนนคู่ขี้กันแต่ว่าแฟนมวยให้เชอรี่ครับเป็นต่อ 4-1 เพราะว่าดูปลายๆแล้วแหมบัวขาวถ้าจะต้านไม่ไหวเพราะว่ายก4ยก5เชอรี่มักจะแรงเสมอครับ ผู้ชมมั่นใจว่าเชอรี่จะเป็นผู้ชนะครับเพราะว่าแรงดีเหลือเกินดูปลายยกดีมากก็เลยให้ได้เปรียบ 4-1 ครับทั้งที่คะแนนนั้นดูแล้วก็ดูคู่ขี้กัน แต่ช่วงปลายยกกันเชอรี่ไปได้หมัดชุด 4-5 หมัดโอ้โหดูครับกระตุกแล้ว ผู้ชมก็เลยให้กางเกงสีน้ำเงินครับได้เปรียบ 4-1 ยกสุดท้าย แหมเชอรี่นี่ไปปลายนี่แกแรงเหลือเกินครับ ปลายแรงมากดูครับใช้ตัวขย่มเลยครับ บัวขาวพยายามล็อกใต้ปีกไม่ให้เชอรี่กระตุก เชอรี่ก็หมุนออกมาแล้วเดิน ยกบังเอาไว้บัวขาวชักยกขาไม่ค่อยขึ้นแล้วครับเตะชักเบาแล้วเชอรี่อุ้มแล้วอุ้ม แนบแนบ กดคอคว้าดูครับ บัวขาววางแข้งเชอรี่โต้ วางแข้งเบาลงเชอรี่เกี่ยวคอเลยครับเกี่ยวคอ เอาครับแหมถูกผลักล้มลงไป ไม่เป็นไรแม่ชูกำปั้นโอ้โหเรื่องขี้ผงล้มแค่นี้ เดินต่อครับวางแข้ง ขวาแทงวางแข้งแม่บัวขาวก็ทำดีนะครับแม่โอ้ยแต่ล้มซะแล้ว แหมล้มแบบขาอ่อนซะด้วยสิครับ ล้มเสียรูปแหมตั้งกำแพงหน้าก็ดีนะครับ แม่ดูครับการไหวพริบนี่ดีหมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เล็กไปหน่อยครับปะทะมากๆแล้วมันยุบดูครับดูเชอรี่ครับ เชอรี่นั้นชนนะครับ เดินชน คว้าเลยครับ กดคอวางแข้งบัวขาววางแข้งไม่เข้า แหมเชอรี่ ดูแล้วนี่แหมคู่ขี้นะครับเอาละครับพี่เลี้ยงบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว แหมบัวขาววันนี้ถ้าแพ้นะครับบัวขาวก็คงแพ้เล็กเลยครับปะทะมากๆแล้ว 4-5 แล้วไปยุบ ปลาย4นะครับยุบแล้วก็5ก็แผ่วๆไปเชอรี่ไม่เข้าครับมั่นใจว่าตัวเองเดินดีสาดอาวุธดี หมดยกสุดท้าย ออกทางไหนครับแหมแต่ความสวยงามอยู่ทางบัวขาวแต่ว่าลูกแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ชนตลอดก็อยู่ทางเชอรี่ หมดยกแล้วนี่ผู้ชมให้เชอรี่เป็นต่อค่อนข้างเยอะครับกางเกงสีน้ำเงินบัวขาวก็ยังลุ้นอยู่นะครับ ทางน้ำเงินครับเชอรี่สวานิชครับ